อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 17 เคล็ดวิชาล้ำค่า สิ่งมีชีวิตเฉกเช่นซวนหนีตัวนี้ น่ากลัวและโหดเหี้ยมเป็นที่สุด แม้ตอนตายแล้วก็ประมาณค่ามิได้ ทั้งร่างกายของมันนับว่าเป็นขุมทรัพย์เลยก็ว่าได้ ใครจะไม่ปรารถนาได้มาครอบครองล่ะ ช่างเป็นของล้ำค่าที่ทำให้คนเกิดความอยากได้ ใครมีต้องการมุ่งไปค้นหาโดยพลัน จากนั้นครอบครองเลือดบริสุทธิ์และอักขระโบราณ ชายหนุ่มบางส่วนในหมู่บ้านต่างก็คันไม้คันมือ แม้ว่าส่วนหนีตัวนั้นจะแก่ลงเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะสามารถต่อกรด้วยได้ จะเคลื่อนไหวบุ่มบามมิได้ต้องรอคอยด้วยความอดทนอดกลั้น หัวหมู่บ้านมีสีหน้าเคร่งเครียด กล่าวอย่างจริงจัง ฮ่าฮ่าผลตอบแทนครั้งนี้ช่างดียิ่งนักจะว่าไปเจ้าตัวเล็กทำคุณประโยชน์ครั้งใหญ่เลยล่ะ หากไม่มีเขาล่ะ ก็สงครามนองเลือดจะต้องเกิดขึ้นเป็นแน่ คนในหมู่บ้านพูดเยินยอ เจ้าตัวเล็กแสดงสีหน้าขวยเขินเกาหัวอย่างงุนงง เขาตะโกนเรียกจื่อวินต้าเผิงและเสี่ยวชิง จากนั้นก็พากันวิ่งไปไกล โครม มีปักษาตัวใหญ่โตบินโฉบลงมาจากกลุ่มเมฆา แผงเกล็ดเปล่งแสงเยือกเย็นแพรวๆ อินทรีเกล็ดเขียวปรากฏกายพร้อมกับแรดไฟในอุ้งมือ จากนั้นโยนมันลงไปยังนอกหมู่บ้านเกิดเสียงดังโครม เว้นระยะไม่กี่วันมันก็จะส่งเหยื่อขนาดใหญ่โตมโหฬารมาให้ กระทั่งตอนนี้ลูกนกกำเนิดมาได้เกือบ2 เดือนแล้ว ร่างกายก็ค่อยๆเติบโตถึงราวๆ 2.5 เมตร ร่างกายแข็งแกร่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น และยามที่กระพือปีกก็จวนจะบินทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าได้แล้ว เสี่ยวจื่อพวกเจ้ารีบเติบใหญ่จะได้พาข้าเข้าไปสำรวจในหุบเขาลึก เจ้าตัวเล็กกอดคอ พวกมันไว้พลางกระพริบตาปริบๆเผยสีหน้าที่เปี่ยมด้วยความหวัง จากนั้นเขาก็เริ่มตรวจสอบอักขระโบราณล้ำค่าของลูกนก3ตัวอีกครั้ง ศึกษาเจ้าพลังอำนาจลึกลับที่มีเฉพาะในเผ่าพันธุ์ วิง เกิดเสียงสะเทือนเล็กน้อย กงจักรจันทราปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เปล่งแสงนุ่มนวลและบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์สาดแสงระยิบระยับ จากนั้นกงจักรจันทราก็ลอยขึ้น จากนั้นเคลื่อนมาแขวนอยู่กลางอากาศทางด้านหลังของหัวเขา ทำให้เจ้าตัวเล็กดูลึกลับและไม่ธรรมดามากยิ่งขึ้น ครั้งที่ปะทะกับเป้ยเฟิง เขาเพียงแค่ผนึกกำลังของอักขระโบราณเข้ากับฝ่ามือของเขา ไม่ได้ใช้กงจักรจันทราสมบูรณ์แบบวงนี้ต่อกรกับศัตรู มิเช่นนั้นอานุภาพของมันจะร้ายแรงยิ่งกว่านี้ กงจักรจันทราหมุนคว้างและโคจรรอบตัวเขา แสงสีขาวบริสุทธิ์โปรยปรายทำให้เจ้าตัวเล็กดูศักดิ์สิทธิ์ชนิดที่ไม่สามารถกล่าววาจาใดได้ ฮีฮ่าข้าเข้าใจเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยแล้ว ในราชวังบนดวงจันทร์นั่นมีปักษาใหญ่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ เจ้าอสูรปักษาบรรพกาลตัวนั้นมันเป็นต้นตระกูลของจื่อวินและพวกต้าเผิงอย่างนั้นหรือ สือห้าวบ่นพึมพำกับตัวเองอย่างงุนงง บนกงจักรจันทรามีต้นไม้ต้นหนึ่งและราชวังที่มีลวดลายซับซ้อน ณ เวลานี้การศึกษาตำรากระดูกศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าตัวเล็กความก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น เขามองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เขาปล่อยกงจักรจันทราออกไปพระจันทร์วิเศษส่องแสงพร่างพราวชัดเจนไปทั่วทั้งดวง มีเสียงนกแผดร้องลอยออกมาจากวังนั่นและต้นไม้ต้นนั้นโยกไหวโปรยลำแสงระยิบระยิบเป็นจุดๆนี่มันไม่เหมือนไม่พระจันทร์ที่ก่อตัวจากอักขระเพราะมันเหมือนความจริงอย่างมาก ราวกับว่าดวงจันทร์บนท้องฟ้าร่วงโรยลงมามีจิตวิญญาณและสมจริง ชริงเสียงโลหะสั่นสะเทือนราวกับว่าอาวุธโบราณล้ำค่าที่ถูกปิดตายได้รับการชำระล้างเศษฝุ่นทิ้งจนหมดจด และได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเกิดเสียงดังครืนครันจรัสแสงศักดิ์สิทธิ์กงจักรจันทราหมุนโคจรรอบก้อนหินใหญ่ที่ยาวราวๆ 5-6 เมตรหนึ่งรอบ พลันเสียงแควกก็ดังขึ้นพร้อมกับก้อนหินที่ถูกหั่นเป็นสองท่อน รอยหั่นราบเรียบและเงาวาวแต่พลังของมันกลับไม่ลดน้อยลง กลับพุ่งไปตัดก้อนหินใหญ่อีกสองก้อนจนแตกออกแล้วจึงค่อยๆเลือนรางจางหายไป ครั้งก่อนทำก้อนหินแตกเพียงแค่ก้อนเดียวตอนนี้หั่นก้อนหินแตกทีเดียวสามก้อนเลยอย่างนั้นหรือ ช่างยอดเยี่ยมจริงเจ้าตัวเล็กตกตะลึงจนอ้าปากค้าง กงจักรจันทราวงนี้ก่อตัวได้สมจริงกว่าเมื่อก่อนอยู่มาโข ภายในมีอักขระเปล่งประกายเห็นวังกับต้นไม้เก่าแก่อยู่เรือนลาง มีจิตวิญญาณและสมจริงอานุภาพเพิ่มขึ้นอย่างมาก เจ้าตัวเล็กช่างเก่งกาจเสียจริงคาดไม่ถึงว่าจะสามารถปล่อยกงจักรจันทราออกมาได้เช่นนี้ ข้าคิดว่าเพียงพอที่จะไปต่อกรกับเหล่าอสูรบรรพกาลในขุนเขาได้อย่างแน่นอน เด็กบางส่วนที่เห็นต่างก็พากันอิจฉาอย่างไม่หยุดหย่อน วูเห็นหรือไม่ว่าเมื่อก่อนอสูรปักษาบรรพกาลน่าสะพรึงกลัวเพียงใด หากว่าถ่ายทอดร่องรอยเหล่านั้นมาได้อย่างสมบูรณ์นี่จะเป็นทักษะอันศักดิ์สิทธิ์เป็นแน่ หากแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่พบเห็นได้น้อยนักหัวหน้าหมู่บ้านกล่าว วิธีการโจมตีที่แข็งแกร่งเพียงนี้ถือว่าเป็นเคล็ดวิชาอันล้ำค่า เป็นอภินิหารที่แต่ละชนเผ่าใหญ่ต่างเก็บเป็นความลับ หลังจากนี้อีก10 ปีข้างหน้าชนเผ่าของเราก็จะมีเคล็ดวิชาล้ำค่าอย่างแน่นอน ชายชราบางส่วนพากันตื่นเต้น เคล็ดวิชาอันล้ำค่าเช่นนี้โดยปกติแล้วจะถูกครอบครองโดยชนเผ่าที่เกรียงไกร หากว่าเจ้าตัวเล็กไม่เลี้ยงดูอินทรีเกล็ดเขียว ศึกษาและตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ไม่มีทางที่จะได้มันมาอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าส่วนหนีที่อยู่ในเทือกเขาตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง หากว่ามันตายเพราะชราภาพ เราก็จะได้กระดูกเก่าแก่ของมันมาครอบครอง เสมือนกับว่าได้เคล็ดวิชาล้ำค่าที่น่าสะพรึงกลัวมาอยู่ในกำมือ ยิ่งเป็นอสูรบรรพกาลที่แข็งแกร่งด้วยแล้ว ยิ่งไม่ควรให้ความลับที่หมู่บ้านเราเก็บงำไว้นั้นแพร่งพรายออกไป โดยเฉพาะร่องรอยอักขระบนกระดูกของมันอาจจะถูกทำลายก่อนมันสิ้นลมก็เป็นได้ สือหวินเฟิงพูดพลางขมวดคิ้ว และก็เพราะเหตุนี้เองอักขระล้ำค่าโบราณจึงมีคุณค่ามหาศาล เพราะว่ามันมีน้อยเต็มที่มันเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งในการดำรงของเผ่าพันธุ์อย่างหนึ่ง เปรียบเสมือนการได้มาซึ่งเคล็ดวิชาล้ำค่าอย่างหนึ่ง ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอักขระล้ำค่าของส่วนหนีตัวนั้นจะไม่ถูกทำลาย มันเป็นอสูรบรรพกาลขนานแท้เชียวนะ เคล็ดวิชาล้ำค่าที่เราจะได้มาต้องอัศจรรย์มากแน่นอน สือหลินหูกล่าว หัวหน้าหมู่บ้านส่ายหัวแล้วกล่าวว่า อย่าละโมบไปเคล็ดวิชาล้ำค่าที่ชนเผ่าเราครอบครองอย่างไม่คาดฝันนั้นก็เกินพอแล้ว4 วันผ่านไปเกิดเสียงคำรามที่สะเทือนแผ่นฟ้า สะท้านผืนดิน ภูเขา และหุบเหวสั่นไหว สรรพสัตว์สั่นคลอนด้วยความกลัวเกรง ล้มลงไปคลานกับพื้นดิน เหล่าปักษาดุร้ายบินทะยานหลบหนีขึ้นสู่ฟากฟ้า ก้อนหินเกลือกกลิ้ง ต้นไม้มากมาย โยกไหวผืนป่าสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ ส่วนหนีตัวนั้นเดินออกมาจากหุบเขาลึกมายังบริเวณรอบนอก มันใกล้จะสิ้นลมหายใจแล้วจึงต้องการเสาะหาผืนดินไว้ฝังร่างของมัน พละกำลังและความน่าเกรงขามของมันช่างน่ากลัว มันแก่ตายแล้วจริงๆขอรับเกรงว่าน่าจะภายใน2 วันนี้ ทั่วทั้งหมู่บ้านอึกกระทึกคึกโครม หากว่าได้ซากของส่วนหนีมาจริง จะเป็นขุมทรัพย์มหาศาลขุมหนึ่ง เลือดบริสุทธิ์ของมันมีสรรพคุณที่วิเศษมาก เป็นโอสถโลหิตขนานแท้ วูอสูรบรรพกาลของแท้เลย หากเลือดของมันบริสุทธิ์มากพอ บางทีเลือดสำหรับพิธีชำระล้างตอน5 ขวบของเจ้าตัวเล็กก็ขึ้นอยู่กับมันแล้วล่ะ แม้แต่สือหวินเฟิงก็ไม่อาจสงบต่อไปได้ เดินไปเดินมา แสดงสีหน้าตื่นเต้นปรารถนาจะได้มันมาครอบครองอย่างไม่สามารถอดกลั้นได้ ให้คนไปเฝ้าสังเกตการอย่างระมัดระวัง พวกเราเตรียมการให้พร้อมที่จะออกเดินทางทุกเมื่อ เหล่าชายชราต่างพากันนั่งไม่ติด ทั้งกระวนกระวายตื่นเต้นและวิตกภายในใจไม่อาจสงบลงได้ สำหรับสือหลินหูสือเฟยเจียวและชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่กลับกระวนกระวายยิ่งกว่า พวกเขาหายใจฟืดฟัดและดวงตาแดงก่ำอย่างกระหาย ข้าเห็นมันแล้วส่วนหนีตัวนั้นฉีกทิ้งสัตว์ประหลาดมากมาย ทำให้ผืนป่าบริเวณนั้นกลายเป็นเขตต้องห้ามไร้ร่องรอยของเหล่าสัตว์ประหลาด หนึ่งวันผ่านไปมีคนรีบวิ่งมารายงานยังหมู่บ้านหินผา เขายืนอยู่บนยอดเขามองเห็นภาพน่ากลัวนั้นจากที่ห่างไกล สือหวินเฟิงหันกลับมาแล้วถามทันทีว่าไปพวกเราเริ่มเคลื่อนพลได้ แต่ต้องระวังอย่าประมาทเป็นอันขาด ครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ พวกเราอาจจะมีสัตว์ชนิดอื่นและหมู่บ้านอื่นไปแย่งชิงเช่นกัน ท่านผู้เฒ่าขอรับข้าไปด้วย เจ้าตัวเล็กเอ่ยปากขอเข้าร่วมด้วย คนในหมู่บ้านไม่มีความเห็นในเรื่องนี้ ตอนนี้ความแข็งแกร่งด้านการต่อสู้ของเขาน่ากลัวยิ่งนัก แม้ยังเยาว์นักแต่กลับมีเคล็ดวิชาล้ำค่าอย่างหนึ่งในกำมือสามารถสำแดงอิทธิฤทธิ์ในยามคับขันได้ จิบจิบต้าเผิงเสี่ยวชิงกับอาจือรุกมาข้างหน้า ใช้หัวถูไถมือของเขาแสดงความสนิทสนมว่าพวกมันก็ต้องการจะไปด้วย เด็กดีพวกเจ้าอย่าเอ็ดไปในขุนเขาอันตรายมาก พวกเจ้ายังไม่เติบใหญ่จะไปเผชิญอันตรายไม่ได้ รอข้าอยู่ที่บ้านนะ พอข้ากลับมาแล้วจะพาพวกเจ้าไปจับเจียวกิน สือห้าวปลอบโยนลูกนก3ตัว ในขณะเดียวกันก็กล่าวเตือนพวกมัน เขาพูดโน้มน้าวอินทรีเกล็ดเขียวเพื่อช่วยเหลือเขาเมื่อถึงเวลานั้น เพราะการออกเดินทางไปหาซากของส่วนหนีนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก หากว่าได้แรงช่วยเหลือจากอินทรีเกล็ดเขียวอีกแรงจะต้องราบรื่นขึ้นเป็นแน่แท้ ไปเถอะบุกป่ากันเถอะ กลุ่มคนยิ่งใหญ่เกรียงไกรออกเดินทางเข้าสู่ป่ากว้างใหญ่ มุ่งหน้าไปยังสุสานที่ส่วนหนีเลือกไว้ให้ตัวมัน โครม ผืนดินสะเทือนขุนเขาสั่นไหวราวกับกลางป่าลึกเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ก้อนหินพวยพุ่งทะลวง ท้องฟ้าสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณผืนป่า เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว ท่านผู้ข้าขอรับอายุขัยของส่วนหนีสิ้นแล้วขอรับ มันเข้าไปในถ้ำก่อนจะหมดลมทำให้หินถล่มทลายลงขอรับ มีคนวิ่งมาจากข้างหน้าและกล่าวรายงานสถานการณ์อย่างรวดเร็วและเสียงดัง ไปรีบไป สือหวินเฟิงตะโกนเสียงดังลั่น